ไอทองคูณวรรณสิงห์
นี่นะเมื่อกี้ ไป น่ะเต้นได้นะ น่ะเอาใส่เอวหน่อย
บุกขาแก้ววงนี่หนึ่งหกแปดเด้อ
ให้ผมแน่มาช่วยผมแน่มึงโบทันเลยเป็นผู้เดียวนะ เนาะอ่ะ ซื้อนี่ก็เลยซื้อ
เห็นวิธีที่สุดนี้ก็ยายเห็นต้นสวนใหม่ ยายบอกคุณยายจะทำอย่างนี้อันนี้เริ่มเห็นนะเริ่มมั่นใจตัวเองขึ้นเลยนะเพราะว่า สามารถรวมตัวได้ แนะนำก็ไม่ได้แต่เราก็แนะนำในฐานะเป็นพ่อแม่
ก็ไม่อยากไปตั้งหาที่ ทำงานแล้วพี่น้องสมาชิกพรรคเสรีรวมไทยบ้านเลขที่แปดสิบแปดหมู่สิบสี่บ้านป่าตังอำเภอเปิด พบปะพูดคุยให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องบ้านป่าตังขอเรียนนะครับ
เราไม่ใช่ใช่ไหมพรรคอะไรนะคะเสรีรวมไทยนะคะพรรคนี้ก็คือพรรคเสรีรวมไทยวันนี้เราใน นามของสมาชิกพรรคถูกต้องไหมคะ ค่ะก็ขอเรียนนะคะทีมงานพรรคแต่ปีหกเจ็ดสาขาได้แต่งตั้งปั๊บต้องเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วนะคะในห่วงของเดือนมกราคมบัญชีรายรับรายจ่ายง่ายๆไม่มีอะไรก็เป็นศูนย์ แต่ว่าคนลงชื่อจะเป็นใครคะ หัวหน้าสาขา นะ มีสองใบใบติดหน้างบใบสรุปกับใบรายงานกับรายละเอียดงบต้องมีคู่กันทุกเดือนเดือนละหนึ่งชุดหนึ่งชุดครบทั้งสิบสองเดือน อันนี้คือลำดับที่หนึ่งห้ามไม่มีถ้าไม่มีนะคะต่อไปสำนักงานกกตโทษนะคะอันนี้เราพูดกันเป็นหลักการก่อนนะจะจริงจังกับเรื่องพวกนี้เพราะเราจะ เคลียร์พรรคที่ไม่ดำเนินกิจกรรมแบบนี้จะดีลิททิ้งเลยแล้วก็จะมีโทษทางปกครองด้วยถ้าทางสำนักงานตักเตือนแล้วบอกให้ทำแล้วภายในกรอบระยะเวลาที่กำหนดกฎหมายกำหนดนะคะก็จะ มีค่าปรับวันละ หนึ่งพัน บาทนะคะถ้าแจ้งเราไม่ทำเขาจะปรับทางกรรมการสาขา วันละ หนึ่งพัน บาทน่าจะเริ่มที่ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ครั้งแรกเนี่ยเขาปรับเลย สองหมื่น บาท แต่ถ้าไม่ดำเนินการตามที่แจ้งผ่านไปสองวันเหมือนเท่าเสียดอกธกส นะคะจากดอกปกติที่นารักเองเองนะคะเองท่านที่ เรียกว่าเป็นลูกค้าพวกสองเอ จะมีดอกที่น่ารักน่ารักนะคะแต่ถ้าผิดกฎกติกาแล้วก็จะเหมือนกันนะคะก็จะเป็นก็จะเป็นค่าปรับวันละหนึ่งพันกันเดือนหนึ่งก็พันคูณสามสิบอย่างนี้นะคะอันนี้ฝากไว้
ไอ้ผู้ที่พงขันเคย เป็นสมาชิกพรรคเสรีรวมไทยนะครับ ขอคนรับรองหน่อยขอคนรับรองหน่อยครับ ขอคนรับรองหน่อย เออเอา
ว่าให้พ่อนี้
อ๋อ
เอาไปเลยนะ เอาเอา
ได้เห็นว่า นายวุฒิพงษ์ขำเชยหมายเลขหนึ่ง ก็คืออีหลี เออเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองประจำจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้มาคือ คือกุงหมู ยกมือ ยกแม่ เอาเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองเอาเอาลง หมายเลขหนึ่ง นายวุฒิพงษ์ขำเชย ได้คะแนน สามสิบสองคะแนนตบมือดังๆนะครับ นายชาตรีทุมลาได้คะแนนสิบแปดคะแนน นางสาวกีรวรรณมณีแสงได้ เจ็ดคะแนน เอาปรบมือ เอาโอเคไปเมื่อวะเดี๋ยวเมื่อ ไปเส้นซื้อเอาคาอาหารเด้อกินข้าวเด้อ
เอาเส้นจังไหนเขาไปอยู่น้ำเขาแหม